สวัสดีครับ วันนี้พามาชมไผ่อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ตัวนี้เป็นไผ่ดำลำตันลายจุดนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตเห็นไหมครับ อ่าเขาจะเป็นจุดดำๆนะครับ ค่อนข้างสวย ดีมันยังไม่แต่งกิ่งนะครับ ส่วนหนึ่งคือจะเอาไว้ตอนกิ่ง ก็เลยปล่อยให้มันมีแขนงนะครับ สวย อ่านะครับ ป้ายไผ่ดำลำตันนะครับ ลายจุด ก็สวยอยู่นะครับ ดีจุดนี้เจอลมเข้าไปนะครับ กอมันก็เลยเป็นเหมือนที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ยังไม่ได้แต่งด้วย กิ่งแขนงเล็กๆ มันจะมีค่อนข้างมากนะครับ ยังไม่ได้ตัดแต่ง ก็เดี๋ยวจะตัดแต่งแล้วก็ทำการตอนกิ่งนะครับสำหรับไผ่ดำลำตันลายจุด